ไปเลยทุกคนโอ้โห คนดูสิ ไปค่ะที่รักชน ไป
อืม
วันนี้เราจะเล่นดนตรีให้ฟังนะครับผม Are you ready? ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอย และยังเฝ้ารอ เธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้าย หัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึง เธอ ไม่ฟังกันเลย
มามาให้รางวัล
อร่อยมาก ตบมือกันเกลียวกราวนะครับ
ตบมือให้กันหน่อยค่ะ
โอ้โห อร่อยมากไอติมนะครับ วันนี้เราจะมากินไอติมกันเนาะ สวัสดีครับผม ต้อนรับเข้าสู่รายการเพลงฮิตติดชาร์ตครับผม <laughs> ไม่ใช่ วันนี้อารมณ์แบบว่าศิลปินนะฮะ อยากร้องเพลงให้ครอบครัวฟังนะครับ เมนูที่เราทำวันนี้คืออะไรคะ
ไก่ทอดค่ะ
ไก่ทอดผงปาปริก้า หมักหม่าล่า และจุ่มชีสฟองดูชีสใหม่แล้วครับผ
ทั้งปาปริก้าทั้งหม่าล่าเลยเหรอฟ้า
ม อะไรฮะ <laughs> เอาไม้ไป ปกติก็แบบว่าทอดก็ทอดไปเลยใช่ไหมแต่เราอะจะเอาผงปาปริก้ามาหมักด้วยนะครับผงปาปริก้านะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาหม่าล่าของเราเองนะครับ ตัวเฮียนะครับ อันนี้คือเราไม่เคยทำเลยนะ ไก่ทอดผงปาปริก้าหม่าล่านะครับแต่คิดดูนะลงไปทอดเสร็จปุ๊บเอาขึ้นมานะ แล้วก็ทำชีสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะมาทำฟองดูชีสนะครับมันจะเป็นยังไงมาม่าคิดสูตรมาแล้วนะครับผมมั่นใจไหมคะวันนี้ ยิ้มนะฮะ
ต้องลองดูค่ะ
ครับแล้วบีบีกินอะไรคะ
นี่ไปกินอะไรลูก
ต้อนแบบม้าหน่อย
แล้วหมาม่าล่ะคะ
อร่อยมากเอ้า
อืมแล้วบีบีอะคะ
บีบีคะ โอเคหอมแก้มบีบีหน่อยหอมแก้มบีบีหน่อย โอเควัตถุดิบมีอะไรเดี๋ยวเราไปดูเลยครับผมไป อย่างแรกทำอะไรคะ
ล้างไก่ค่ะ
ต้องล้างไก่ก่อนนะฮะให้สะอาดนะฮะไม่งั้นกินไม่ได้นะครับ ไก่ที่ซื้อมาเท่าไหร่คะ
100 บาทค่ะ
อันนี้กี่โลคะ
2 โลค่ะ100 บาท
เฮ้ยทุกคนไก่ขนาดเนี้ย2กิโล100 บาทตกกิโลละ50 บาท ไก่ถูกมาก อันนี้เป็นน่องไก่บนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเค อันนี้คือล้างยังไงคะใส่เกลือลงไปก่อน
ใช่ค่ะ เราจะล้างสองรอบ
รอบแรกล้างอะไรออกไปฮะ
ล้างความเหนียวเหนียวมันนะคะ
รอบที่สองก็ล้างใจนะฮะ แม่ทำอะไร ไม่เกี่ยวกับเรานะครับนี่ฮะรอบที่สองก็ใส่ปิ๊งเลยครับนี่เดี๋ยวเราล้างเสร็จเราจะไปทำอะไรคะ
หมักค่ะ
หมักไก่ผงปาปริก้าก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
หิวมากครับทุกคนไก่ทอดผงปาปริก้าหมักหม่าล่าจุ่มชีสฟองดู แม่วันนี้ใส่ชุดแบบรักโลกนะครับ รักโลกรักปลารักซากุระ <laughs> อันนี้ใส่ถุงมือนะครับเพื่อที่จะหมักไก่นะครับใช้ผงอะไรก่อนคะ
ผงปาปริก้านะคะ
อย่างแรกเลยทุกคนใส่ผงปาปริก้าไปที่ไก่เลยฮะ ใส่ผงปาปริก้าแบบกี่ช้อนคะ
2 ช้อนนะคะ
หรือว่าใส่เยอะกว่านั้นก็ได้แล้วแต่คนชอบ ผงปาปริก้ารสชาติเป็นยังไงอะมะ
อร่อย
ปาปริก้าเรานึกถึงอะไรรู้ไหมนึกถึงขนมอะขนมปาปริก้า แต่ <laughs> รสชาติผงปาปริก้าตอนนี้ก็คือแบบเผ็ดๆนะหวานๆหลังจากนั้นเราใส่อะไรเดี๋ยวไปดูฮะใส่อะไรต่อคะ
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาล1ช้อนนะครับกินไม่ติดหวานแล้วเหรอ
พอดีแล้วค่ะใช่
พอดีแล้วนะ แล้วหลังจากนั้นก็ใส่ซอสปิ้งย่างของ
ตัวเฮียค่ะ
สนใจสั่งซื้อนะครับชุดนี้นะฮะได้ที่ LINE แอดนี้เลยครับ
อย่าลืมนะคะลองสั่งไปทานดูค่ะ
โอเค แล้วก็ใส่ซอสหวานของเรานะครับก็คือซอสปิ้งย่างของเรานั่นแหละเป็นสูตรพิเศษของบ้านเราครับมา
ใช่ค่ะ ใช่ 2 ช้อนนะคะ
ป๊าป๊าขอ3ได้ไหม
ได้ค่ะ
3ช้อนครับทุกคนเพิ่มฮะหลังจากนั้นที่ขาดไม่ได้ก็คือ
ผงหม่าล่าค่ะ
ผงหม่าล่านะครับเป็นผงวิเศษนะฮะอันนี้แม่บุ๊กใช้บ่อยฮะ
ใช่ผงวิเศษจะไปปิ้งก็ได้ทอดก็ได้ย่างก็ได้ค่ะ
ถูกต้อง ใส่ไป2ช้อนครับเป็นครั้งแรกที่เราทำไก่ทอด
ผงหมักผงหม่าล่า
หมักผงหม่าล่าหมักปาปริก้าด้วยนี่ฮะ หลังจากนั้นแม่บุ๊กก็
ใส่น้ำมันงานิดนึงนะคะ
แล้วก็ใส่ใจในการทำด้วยนะครับหรือว่าใส่ใจได้แค่มองโอเคขอโทษค่ะ แล้วก็ขยำใช่ไหมคะ
ขอพริกปาปริก้านิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ คือตอนนี้เราลืมใส่อะไรนะคะ
แล้วก็เพิ่มสีพริกปาปริก้านะคะ
เพื่อความ
สีสวยๆ
สีสวยๆเผ็ดนัวโอเคมา สุดยอดเลยทุกคนคือแบบแค่เห็นก็น่ากินแล้วอ่ะ
ไปค่ะ
อย่างไก่ทอดซอสเกาหลีโอ้เสร็จแล้วก็เอาไปปิ้งหน้าบ้านเลยนะมานะ
<laughs> ยังค่ะ
ขายได้เลย
อุ้ยมา
อะไร
ลืมบั้งไก่
เอาแล้วปัญหาเกิดแล้วไม่เป็นไร
ไม่ได้ไม่ได้มันไม่สุก
รีบเกิดไปลืมบั้งไก่ถ้าเราไม่บั้งไก่แล้วเราทอดไม่ได้เหรอ
มันจะสุกยากที่รักแล้วมันก็จะไม่เข้าเนื้อ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปบั้งไก่แป๊บนึงแล้วกันนะฮะรอแป๊บนึงฮะ เป็นสูตรใหม่ของแม่บุ๊กนะครับหมักก่อนแล้วค่อยมาบั้งนะฮะ
ไม่ใช่ข้ามขั้นตอนค่ะ
<laughs> ข้ามขั้นตอนไปไม่เป็นไรค่ะหั่นก่อนแล้วเดี๋ยวเขามาหมักใหม่ <laughs> มาคิดว่าวันนี้จะอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
รสชาติมันออกมาเป็นยังไงคะ
น่าจะแบบเค็มๆเผ็ดๆหวานๆนิดนึง
โอเคแต่สีสันคือน่ากินมากเลยตอนนี้มันเหมือนซอสเกาหลีเลยอะที่รัก หอมแก้มมากหน่อย เอ้ยรักจริงๆจุ๊บจุ๊บป้าด้วยจุ๊บจุ๊บป้าด้วย ไม่จุ๊บจุ๊บเองก็ได้อันนี้ก็ต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับอุ้มไปทำไปนะฮะกับข้าวนะฮะ <laughs> ไม่ยอมให้ปล่อยทุกคนบีบีข่วนเป็นรอยเลย
บีบี
ขอ
ขอ
ไปเล่น
แหละ
กับพี่
ขอพี่
ได้ไหมคะ
ใช่
โอเคจุ๊บ โอเคไปเล่นกับพี่แล้วมีเพื่อนเล่นแล้ว
หลังจากที่หมักทิ้งไว้ 30 นาทีนะคะ แล้วก็จะนำลงไปทอดแล้วค่ะ
เยี่ยมอีกนิดเดียวทุกคนหยิบไก่ขึ้นมาแล้วก็
ชุบแป้งเปียกนะคะ
ชุบแป้งเปียก
แล้วมาชุบแป้งแห้งค่ะ
ชุบแป้งแห้งอีกทีนะครับ
ใช่ค่ะ
คลุกเคล้าให้เข้ากันหลังจากนั้นก็หยิบขึ้นมา นี่ไก่ทอดผงปาปริก้าหม่าล่าแม่บุ๊กทำได้สุดยอดมากนะเราก็ทอดไปเรื่อยๆนะครับคลุกผงแห้งเสร็จแล้วก็หยิบลงมาฮะ นี่ทุกคนดูสิมีเกล็ดกรอบๆด้วยโหแล้วเป็นแบบว่าหมักหม่าล่าด้วยผงปาปริก้าอีกตาย
กลิ่นเริ่มมาแล้วนะคะ
กลิ่นหม่าล่าแล้วก็กลิ่นปาปริก้าฮะทำอะไรอยู่คะเต้นหน่อยเร็วจริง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  ชื่ออะไรครับเราชื่ออะไรครับ
ลามี่
ลามี่นะครับแล้วเราชื่ออะไรคะ
มีมี
ชื่อบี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 นะฮะชื่อเปลี่ยนไปทุกวันนะเราอ่ะ ตอนนี้นะครับระหว่างที่เรารอไก่ทอดให้สุกนะครับเราจะไปทำอะไรกันคะ
ชีสฟองดูค่ะ
ชีสฟองดูนะครับเรามีเครื่องทำฟองดูเนี่ยนะบอกแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาผสมชีสฟองดูให้ดูนะครับมา
ใส่เนยจืดลงไปนิดนึงนะคะ
นิดเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โหกลิ่นหอมมากเลยอะ
จากนั้นก็ใส่ชีสลงไปนะคะ
ค่ะเดี๋ยวดูชีสหน่อยค่ะนี่เป็นอะไรคะ
มอสซาเรลล่าค่ะ
มอสซาเรลล่ากับเชดดาร์ชีสนะครับ
เชดดาร์ชีสค่ะ
แล้วก็คนเลยใช่ไหมคะเอาให้เข้ากันฮะเหมือนทอดไข่ครับแล้วก็
ใส่นมจืดนะคะ
ใส่นมจืดลงไปเท่าไหร่คะ
นิดหน่อยค่ะ
ใส่นมจืดลงไปแค่นี้พอครับแล้วแต่เรานะ
รอให้ชีสละลายค่ะ
เรียบร้อยครับนี่คือชีสฟองดูของเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โหเหนียวข้นดู ทุกคนได้เรียบร้อยครับไก่ทอดซอสปาปริก้าหมักหม่าล่าของเราฮะนี่ น่ากินไหมทุกคน ทุกคนเสร็จแล้วทุกคนเราทำได้โอเคเดี๋ยวไปเจอที่โต๊ะครับ
ทำได้
มาทุกคนดูดิไม่อยากจะบอกว่าแม่มุกทำเก่งมากนี่ฮะ
บีบีกินชีสไหมลูก
สุดยอดเลยอะไปเลยทุกคนโอ้โห คนดูสิไปค่ะที่รักชนไป
อืม
โอ้ยอร่อยมากโอ้ยอร่อยมากนัวมากแล้วแบบมีกลิ่นหม่าล่ามีผงหม่าล่าแล้วก็เผ็ดจากผงปาปริก้าด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนเนี่ย
อืม
จัดไป มีเหล็กหลุดกันวันนี้ โอ้โหตัวไก่อร่อยมากนี่ทุกคนกินให้สะใจกินแบบนี้เลยฮะชีสบีบีชีส
อร่อยไหมคะลูก กินไหมคะ
ว้าวงงให้บีบีจิ้มหน่อยบีจิ้มเร็ว นะดูนะ โอ้ย นี่ต้องอย่างนี้
อื้อหือ
เนี่ยนี่จุ่มชีสด้วยค่ะ
พี่บุ๊กชุบแป้งยังไงอ่ะ
อันนี้จากใจเลยนะทุกคนดูดิ ต้องชีสฟองดูด้วยนะโอ้โห ไปเลยทุกคน
ได้
ใครขายไก่ทอดอยู่เอาไปทำเลย อร่อยมากคือทอดดีมากเลยพี่บุ๊ก
อะไรคะ
แล้วเนื้อชุ่มๆด้วยนะเนื้อนุ่มๆไม่แห้งด้วย
ไม่แห้งไปใช่ไหมคะ
มีกลิ่นหม่าล่าไหม
หม่าล่ามีปาปริก้ามีชีสตบท้าย
ถูกต้องและมีพวกเราในวันนี้นะฮะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห สุดจริงๆวันนี้ตั้งแต่ทำคลิปไก่ทอดมามีคลิปเนี้ยที่แบบรู้สึกว่าเป็นไก่ทอดที่น่าทำขายที่สุดแล้ว
อร่อยมาก
นี่
ชีส
เนี่ยคำว่าอือหือ
อร่อยจริงมันกรอบมันหอมไก่นิ่ม
ใช่ไก่เนื้อไก่คือนุ่ม ไอเปลือกข้างนอกคือกรอบ
รีวิวเห็นภาพ
ปุ๊ปะปุ๊ปะอยู่ในปากผสมกันหม่าล่าปาปริก้าชีสฟองดู
โอ้โหเห็น ปั๊บปั๊บไปเย่ แสดงว่าอร่อยจริง
อันนี้ผมชอบของทอดไง โอ้โหทุกคน เมื่อกี้กินชีสเยอะๆแล้วแบบมันชุ่มๆอ่ะอร่อยมาก อร่อย
อะไรไม่อร่อยเราไม่ถ่ายบอกเลยโอ้โหมาแล้วฮะผงอะไรฮะ
ปาปริก้า
ปาปริก้า
ปาปริก้าอีกแล้ว
คอนเน่โปเต้มาหมดฮะพอแล้วค่ะธนินโรยผงปาปริก้าใหม่ละชีสเน้นๆเป็นเทปแรกที่ธนินนั่งกินเฮียแบบเต็มที่นะ
ทีเด็ด ใช่
ปกติเขามาปุ๊บเขาไปเขามาเขาไป แม่บุ๊กนี่เขาชอบนะเวลาเขาทำอะไรแล้วมีคนมากินของเขาเขาจะรู้สึกแบบประทับใจหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
หายไปแล้วหายไปเลี้ยงบีบี
มันดีอ่ะใครทำขายเฮียไปซื้ออ่ะ
จริง
อิ่มแล้วมั้งเรา
เนี่ยผมก็กินนี้สุดท้ายไปแล้วอิ่ม
เดี๋ยวต้องไปกินต่อมีงานเลี้ยงต่อ
ไม่คือผมอ่ะเป็นคนที่กระเพาะเล็กหมายถึงว่ากินไม่จุอ่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นต้องเผื่อท้องไปกินหลายๆอย่าง
ใช่เขามีงานวันนี้เขามีงานข้างหลังเรานะฮะเดี๋ยวมีงานข้างหลัง ดีเลยใช่ไหมมันนิ่มอ่ะ
ดีไปหมดหมายถึงว่าของดีเนี่ย
มันจะมักจะไปหมดเร็วๆ
ไปหมด
มันจะมักจะหมดเร็วนะฮะอย่างตอนนี้หมดไปกินน่องแล้วเนี่ย โอ้โหแล้วชีสเราแบบไม่อั้นฮะ
อร่อยจริงทุกคนถ้าใครเป็นสายของทอด
ต้องยอมอันนี้
ห้ามพลาดเลยว่ะยอด
ไก่ทอดผงหม่าล่า
เนี่ย กินได้
จุ่มไปเลยฮะทุกคนชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
สุด
ดูครับกรอบๆขาวๆเข้าปากไปนัวมากทุกคนอยู่ใกล้ๆนี่เสียงกรุบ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 เลยขอบคุณธนินด้วยครับวันนี้
ขอบคุณครับผม
ธนินเอสเข้าไป subscribe นะที่ช่อง YouTube จะทำเกี่ยวกับพวกแฟชั่นนะฮะ
จะ100,000แล้วทุกคนเย้
ขอให้ครบแสนเร็วๆครับ แม่บุ๊กมาแล้วฮะแม่บุ๊กเนี่ยเวลาเห็นใครที่เขาแบบว่ามากินฝีมือตัวเองนะเขาจะรู้สึกแบบว่ามีความสุขดีใจนะฮะ
ดีใจ
ดีใจจนไม่กินเลยเมื่อกี้เป็นไง
อืม
สุดยอดจริงๆเลยอันนี้แบบเริ่มเหนียวแล้ว
เอาอีกไหมคะ
พอแล้วค่ะเติมลงไปแล้วธนินเติมให้แล้วค่ะ เอาสินะฮะชีสฟองดู
อืม
จุ่มผงปาปริก้าด้วยทุกคนมีผงด้วยนี่
อร่อยอ่ะ
จุ่มเลย จุ่มผงปาปริก้าแล้วรู้สึกว่า
อร่อย
โอ้ยไปทำตามทุกคนเมนูนี้อย่าพลาดเลยนะ
อืม
confirm เลยว่าอร่อยจริง ไม่ใช่เมนูอื่นไม่อร่อยนะแต่อันเนี้ยมันว้าวอ่ะคือไม่ต้องกินข้าวเย็นแล้ว กินกันจะหมดแล้วอ่ะ ทุกคนเรากินกัน2 โลเหลือแค่นี้
ไปต่อค่ะ
ไปต่อฮะ ชนค่ะ
อืม
ขอบคุณนะอร่อยจริงสุดยอดอิ่มมาก
ไก่ทอดเอาไปทำอะไรได้อีกบ้างคะ
ไก่ทอดเอาไปทำอะไรได้อีกบ้างคอมเมนต์เลยครับเอาไปหมักไปอะไรอย่างเงี้ยเอาไปจุ่มผงเผิงอะไรว่ากันไปฮะโอเคทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีหายไปคนนึงครับไปทำอะไรฮะหลับน้องบีบีครับสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีลาไปก่อนสวัสดีครับผม
อืม